บทที่ 9 เป็นเกียรติของผมอย่างยิ่ง ได้ยินคำพูดของประธานลั่ว ร่างกายของทุกคนก็แข็งทื่อ ประธานลั่วเป็นผู้จัดการใหญ่ เป็นหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดของสาขาแล้ว คนที่จะถูกเขาเรียกอย่างนี้ได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือท่านประธานของบริษัท คิดถึงที่เมื่อกี้ตัวเองเกือบจะลงมือ ใบหน้าของหัวหน้าจางก็หมองหม่น พรึกเขาคุกเข่าลงที่พื้นใกล้เท้าหยางเฉิน แล้วรีบพูดขอร้องท่านประธานครับ ผมมีตาหามีแววไม่ มองคนอื่นต่ำต้อย ท่านเป็นคนสูงส่งต้องใจกว้างได้โปรดปล่อยผมไปสักครั้งเถอะครับ ประธานลั่วยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ที่ได้รับข่าวว่าท่านประธานจะเข้ามาบริษัท เขาก็รีบมา แต่คิดไม่ถึงว่าหยางเฉินจะยืนอยู่ตรงหน้าบริษัทแล้ว และดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับลูกน้องด้วย เกิดอะไรขึ้น ประธานลั่วถามด้วยความโมโห กว่าเขาจะได้เป็นผู้จัดการใหญ่ นั้นต้องเสียสละไปไม่น้อย วันนี้สาขาย่อยเพิ่งจะก่อตั้งขึ้น ลูกน้องของตัวเองก็มามีปัญหากับท่านประธาน จึงโมโหขึ้นมาในทันที ใบหน้าหยางเฉินเย็นชาเป็นคนสูงส่งต้องใจกว้าง ถ้าหากว่าฉันไม่ปล่อยนายไป ฉันก็จะกลายเป็นคนต่ำต้อยงานสิ เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉิน หัวหน้าจางตกใจแทบจะฉี่ราด เกือบจะร้องไห้แล้วท่านประธานครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมรู้สึกผิดไปแล้วจริงๆครับ ได้โปรดให้โอกาสผมสักครั้งเถอะครับ หยางเฉินตะโกนคำหนึ่งไปให้พ้น ประสบการณ์การเป็นทหาร 5 ปีมานี้ หยางเฉินเรียนรู้มาแล้วว่า เมื่อทำผิดก็จำเป็นต้องได้รับบทลงโทษ ตามตำแหน่งของเขาแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปคิดแค้นอะไรกับระบบ แต่ว่าสระเอยิยนเฉินกรุ๊ปเป็นเพียงสิ่งเดียวที่แม่ของเขาเหลือไว้ให้บนโลก ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถมาทำลายภาพลักษณ์ของมันได้ หัวหน้าจางยังอยากจะขอร้อง แต่ประธานลั่วก็เตะเขาออก แล้วพูดว่าโยนมันออกไปเดี๋ยวนี้ ลั่วปิงนอบน้อมถ่อมตนมาก ข่าวลือเกี่ยวกับหยางเฉิน เขาก็พอรู้มาบ้าง ทั้งสองเดินเข้าไปในบริษัท ทุกคนมองดูหยางเฉินอย่างตกตะลึง ประธานลั่วที่สูงส่งในสายตาของพวกเขา ตอนนี้กลับโค้งคำนับเล็กน้อย และเดินตามหลังของหยางเฉิน พวกเขารู้มาแต่แรกแล้วว่าท่านประธานของสระเอยิยนเฉินกรุ๊ปจะมาบริษัท แล้วดูท่าทางระมัดระวังของลั่วปิง ตำแหน่งของหยางเฉินจึงปรากฏให้ทุกคนได้รู้ ประธานลั่วเพิ่งมาเจียงโจว ก็มีตระกูลชั้นสูงมากมายมาเยี่ยมเยียน ตอนนี้กลับเดินตามหลังชายหนุ่มคนหนึ่ง ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ไร้สาระ ฐานะของประธานลั่ว ถึงแม้จะเป็นคนรวยอันดับหนึ่งของเจียงโจวมาก็ไม่ได้รับการต้อนรับอย่างนี้ ชายหนุ่มคนนี้จะต้องเป็นท่านประธานแน่ๆ ท่านประธานจะหนุ่มเกินไปแล้วมัง ใจฉันจะละลายแล้ว การปรากฏตัวของหยางเฉินทำให้เกิดการซุบซิบนินทาขึ้น ยียี เธอรีบดู คนที่ประธานลั่วเดินตามใช่หยางเฉินหรือเปล่าเมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครงานแล้วเพิ่งมากถึงห้องโถงซุนสระเอถียนก็เห็นแผ่นหลังของหยางเฉินสีหน้าก็ตกตะลึงในทันทีเมื่อชินยีมองไปหยางเฉินก็เดินหายไปยังสุดทางเดินแล้วเธอก็พูดแล้วว่าเป็นคนที่ประธานลั่วเดินตามเธอคิดว่าจะเป็นไอ้ขยะไร้ประโยชน์คนนั้นงั้นหรอชินยีพูดขึ้นอย่างขบขันซุนสระเอถียนทุบหน้าผากฉันเบลอไปแล้วแน่ๆคนที่ประธานลั่วจะต้อนรับอย่างนี้ได้จะต้องเป็นท่านประธานของบริษัทที่จะมาในวันนี้แน่นอนชั้นบนสุดของบริษัทด้านในห้องทำงานที่หรูหราหยางเฉินนั่งลงที่โซฟาอย่างสบายสบายหลับตาแล้วก็ไม่พูดอะไรประธานลั่วยืนอยู่ข้างๆอย่างระมัดระวังท่านประธานครับท่านมาถึงนี่จะต้องมีเรื่องอะไรที่จะสั่งแน่นอนท่านเชิญสั่งมาได้เลยครับผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนรอก่อนหยางเฉินตอบกลับนิ่งๆแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกและก็ยังหลับตาอยู่เหมือนเดิมหยางเฉินไม่พูดอะไรใช้นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆเหมือนกับสัญญาณที่กำลังเร่งความตายลั่วปิงนั้นไร้เรี่ยวแรงไปทางตัวแม้แต่แรงจะขอให้ยกโทษให้ก็ไม่มีเห็นแก่ที่นายทำผิดครั้งแรกฉันสามารถให้โอกาสนายสักครั้งแต่จำไว้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าทำผิดอีกสินบนพวกนั้นที่นายรับมาก็ถือจะว่าเป็นเงินที่นายซื้อชีวิตไว้ล่วงหน้าละกันหยางเฉินหรี่ตาพูดจากนั้นก็ลุกขึ้นเดินจากไปลั่วปิงนั้นเต็มไปด้วยความดีใจที่รอดชีวิตแล้วก็รีบรับประกันกับแผ่นหลังของหยางเฉินขอบคุณครับท่านประธานผมรับรองว่าจะไม่มีครั้งต่อไปอีกแน่นอนครับตอนแรกเขาคิดว่าจะถูกส่งไปกินข้าวคุกแล้วแต่คิดไม่ถึงเลยว่าหยางเฉินจะยอมให้โอกาสเขาในใจรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วสาบานในใจว่าจะต้องช่วยหยางเฉินทำงานให้ดีที่สุดเดินตามหยางเฉินมาจนถึงนอกบริษัทมาชาวถึงได้ถามอย่างไม่เข้าใจว่าพี่เฉินครับทำไมพี่ยังเก็บมันไว้ละฉันเพิ่งกลับมาในมือมีคนที่ใช้งานได้ไม่เยอะให้มันหายไปนานง่ายแต่หาผู้จัดการใหญ่คนหนึ่งที่รู้จักสระเอยี่ยนเฉินกรุ๊ปเป็นอย่างดีนานยากหยางเฉินตอบกลับประโยคหนึ่งแล้วก็พูดต่อว่าสระเอยี่ยนเฉินกรุ๊ปถูกตระกูลอวีเหวินยึดไปนานหลายปีพวกผู้บริหารของบริษัทต่างก็ถูกฝึกฝนจากตระกูลอวีเหวินนอกจากว่าตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนทุกคนทิ้งแต่ถ้าทำแบบนี้จริงๆบริษัทคงจะล้มเพราะฉันแล้วละถ้าจะเปลี่ยนจริงๆก็ต้องไม่ใช่ตอนนี้เรื่องนี้ไม่ควรจัดการด้วยความใจร้อนผมเข้าใจแล้วครับพี่เฉินตั้งใจจะเลี้ยงพวกเขาให้เป็นคนสนิทของตัวเองเมื่อรอถึงเวลาที่เหมาะค่อยจัดการเปลี่ยนทีเดียวให้สาขาหลักกระอักเลือดถึงแม้หมาชาวจะชอบการต่อสู้ แต่ก็ไม่ใช่คนโง่ ไม่นานก็เข้าใจถึงความตั้งใจของหยางเฉินพี่เฉินมีหลักฐานที่ลั่วปิงทำผิดอยู่ในมือแล้วแท้ๆ และในตอนที่เขากำลังจะพังทลาย พี่เฉินก็ให้โอกาสเขาอีกครั้ง เขาจะต้องสำนึกบุญคุณแน่นอน แล้วก็ทำงานให้บริษัทอย่างตั้งใจ ถ้าหลังจากนี้ลั่วปิงทำงานให้บริษัทอย่างถูกกฎระเบียบ และมีความสามารถจริงๆพี่เฉินก็จะให้ตำแหน่งที่ดีขึ้นกับเขาแน่นอน หยางเฉินมองดูหมาชาวด้วยสีหน้าซับซ้อน แล้วก็ถอนหายใจเบาๆตามความสามารถของนายแล้วถ้าอยู่ที่ชายแดนเหนือ อนาคตคงจะอีกยาวไกล มาตามอยู่กับฉัน น่าเสียดายจริงๆ หมาชาวยืนตรงด้วยจิตใต้สำนึกแล้วพูดด้วยใบหน้าจริงจังสำหรับชายแดนเหนือแล้ว พี่เฉินนั้นเป็นเทพ ถ้าหากไม่มีพี่เฉิน ผมคงจะตายมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว สามารถอยู่ข้างกายพี่เฉินได้นั้นเป็นเกียรติของผมอย่างยิ่ง หยางเฉินไม่ได้พูดอะไรอีก เพิ่งเดินไม่กี่ก้าว อยู่ๆก็หยุดแล้วพูดขึ้นว่าสืบเรื่องหนึ่งให้ฉันหน่อย 5 ปีก่อน ใครกันแน่ที่เป็นคนลอบทำร้ายฉันกับชินซี ทันใดนั้น ความน่ากลัวก็แพร่ออกมาจากตัวหยางเฉิน สายตาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม